สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำกล้วยหอมนมสดนะคะ กล้วยหอมนมสดค่ะ ใช้เป็นกล้วยเซเว่นนะ วันนี้แม่ค้าใช้เป็นกล้วยเซเว่นนะคะ ที่ตลาดหาไม่ได้ก็ใช้เป็นกล้วยเซเว่นนี่แหละ หนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูกแบบนี้นะคะ ใส่ไปทั้งลูกเลยค่ะ ใส่ไปทั้งลูกแบบนี้เลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผล สามสิบมิลลิลิตร นะคะ สามสิบมิลลิลิตรค่ะ นี่คือหวานพอดีนะ สามสิบมิลลิลิตร นมข้นหวานคาร์เนชั่นนะคะ นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ สามสิบมิลลิลิตรเหมือนกันนะ สามสิบมิลลิลิตรนะ เทไปเลย สามสิบมิลลิลิตรนะคะ นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ สี่สิบมิลลิลิตรค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร แบบนี้นะ สี่สิบมิลลิลิตรจ้า เกลือนะคะ เกลือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรนมเกลือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็ให้ใส่แค่นิดเดียวพอนะ เพราะว่าเกลือกับนมเวลาเค็มขึ้นมามันไม่อร่อยนะ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าให้ใส่แค่นิดเดียวพอนะ น้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็ก หนึ่งแก้ว ยี่สิบสองออนซ์ พูนๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่พูนๆมาเลยนะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ จะได้ปั่นไวแล้วก็ละเอียดไวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเทใส่แก้วได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูกล้วยนมสดนะ กล้วยหอมนมสดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ